กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนแล้วครับเด้อสวัสดี FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ครับผมสวัสดีครับผม อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับ พอดีมื้อนี้ สิมาย้ายลูกกบครับผมหรือว่าลูกออดครับผม ที่เฮาเก็บไว้มื้อนั้นเนาะครับเนาะที่ว่า ผม เอามาไว้ มื้อนั้นครับผมที่คลิปถ้าพี่น้องใน FC เฮาเบิ่งคลิปหลังๆก็สิได้เห็นว่าผมย้ายผม เอามาไว้หม่องบ่อปูนครับพอดีมันกัดหันเบิดแล้วครับผม ผมก็เลยสิเอาย้ายไป ลงนาข้าวครับ ลงผมเห็นไปแล้วครับ ผมสิพาไปเบิ่งครับผม พอดีผมได้เฮ็ดไว้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยครับ Let's go Let's go ลุยอ้าวพ่อจะเก็บใส่หยังนี่ ระวังเหยียบด้วย นี่ครับสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ครับหลงทางมากครับผมนี่ หลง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  ตั้งชื่อหลงครับหลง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  อิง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  อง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  อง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  อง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 หลงทางมากครับนี่ หลงมากก็เลยเลี้ยงไว้ได้ครับ เลยตั้งชื่อว่าเจ้าหลง อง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  มองกล้องนะ อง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  นี่ครับ พอก็ต้องเก็บอยู่ พอนั้นนะ เอาขึ้นน้ำผีทั้งผี ครับพี่น้องแตกสวดสวดอยู่ครับ ผู้ใดอยากเอามาอย่างแล้ว ผู้ใดยังมาให้ ห้ำบ่ เบิ่งครับพี่น้อง จับนี่เบิ่ง นี่ครับ กัดหางมาแล้ว
เฮ็ดหยังวะอย่างนี้
สิย้ายกบ
ง่ายกบโอ้ กำลังตื่น
ตายไปภาษาสุบ้านเขาบ่
โอ้ข่อยว่าไปซื้อ
นี่ครับ
เขาปลายไปไกลกับห้ำปลาน้ำมันพ่อคำแดง หน่อยฮะ
ครับตัวนี้หน่อยเลยนี่ครับใหญ่แล้วครับตัวนี้
ฝากไว้นำมันติดเอาเว้ย
นี่ครับนี่
ยังไม่ลงสาวเหรอ
กบครับกบอยู่ในนี่ก็มีครับนี่เต็มเลย
บ่
หัวโตไก่ผูหัวโตว่า
เต็มหันแล้ว คือเรา
นี่ครับ
อันนี้เขาจะว่าให้เดี๋ยวอยู่เลย
เดี๋ยวดอก
แล้วก็ว่า
โอ้ย
เจ้าว่า
บ่เอาบ่เห็นมันเอาไว้ดอก มันหลายอะ
อยู่มุมนี้ก็มีครับนี่ครับโอ้เต็มเลยนะครับ กำลังดุนนี่เลยครับนี่ ตายก็มีตัวนี้ มันกินกันเนาะ นี่ครับ นี่เลยนี่
แมวมายำขบกินเบิด แมว
เดี๋ยวสิย้ายบ่อครับ ย้ายบ่อใหม่
ตาย
นี่ครับผมนี่เลยนี่ตัวนี้ใหญ่ครับ สีเนาะตัวใดนะเขาไปหู้แล้ว พอกำลังเก็บอยู่ครับ
มีอันมีน้ำบ่ครับมันขึ้นมา
มีแล้วเนาะน้ำเครื่องนึงเด้
บ่มีน้ำตายเลย โอ้ยหัวมึงหัวหน่อยนี่
น้ำเครื่องนึงบกเครื่องนึงเด้ เดี๋ยวสิค่อยเก็บไปเรื่อยๆครับ แล้วก็สิมีหมองนี้อีกครับพอไปหันละเดี๋ยวสิเบิ่งดอกสิเบิ่งไกลทำดอกดิ
โอ้ยกองสูง
อีกบ่อหนึ่งครับผม นี่ กบไปสอนลูกฮวกมา ไปสอนมาเลยเอาไว้นี่ น้ำคอน
แค่แย่งเอาไก่ลงมันบ่
นี่ครับหลายอยู่
เอามาเปลี่ยนเอาเปลี่ยนนี่สอง สอง เอามาเปลี่ยนเป็ดนะ
ตัว
เดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็ดเนี่ยไว้สักตัวก็ไว้
เจ้าแมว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  แมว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  แมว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  จะหลงครับหลงทางมากครับผม หลงทางมาก็เลยเลี้ยงไว้ครับนี่ หลงหันหน้ามานี่แล้วโอ้ขึ้นรอเถอะวะ หันหน้ามาเร็วหลง หันหน้ามาหันหน้ามาเร็ว นี่ครับได้เลี้ยงไว้ครับ หลงมาประมาณตี 4ครับผมตี 4 ครึ่ง ได้เลี้ยงไว้ให้จับหนูซะเลยนี่ครับ เอ๊ะจับมือหน่อยสิ ไปละ เจ้าหมีไปไหนวะเนี่ย บักหมีติดผู้สาวครับบ่เห็นหน้าท้องมือแล้วไปหาสาวตรงไหนวะนี่นี่ครับผมสิมาลงกระชังนี่ได้ครับผมนี่เฮ็ดไว้เรียบร้อยครับ กระชังในนาข้าวครับผม นี่ได้ครับสิปล่อยหมองนี้ได้ครับผม ไปเบิ่งไกลๆกันเลยครับ เพิ่งเฮ็ดเรียบร้อยครับ สิปล่อยลงนี่ได้ครับนี่ เพราะว่าเราก็ได้นิบตีนดีแล้วครับเอาดินใส่ตีนไว้ได้ครับ กะ นี่ครับ สิปล่อยลงนี่ได้ครับผม ก็สิเป็น กบเลี้ยงไปในหน้าเขาไปเลยครับผมนี่ปล่อยไปเลยครับ อันนี้ผาแงงเข้ากับความกว้างที่อยู่7 เมตรครับผม ความยาวอยู่3 เมตร 50ครับ ความกว้างทั้งนี้ก็สิอยู่7 เมตร 50ครับ นี่ครับ เลี้ยงไว้ครับผมเพื่อ ได้กินครับ ได้กินได้ขายครับผม กบกับบ่ได้ซื้อครับกบหน้าเฮานี่แหละครับเอาไว้ ให้มันเลี้ยงไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผม นี่ครับก็สีลงนี้ได้ครับ เพราะว่ายามมื้อเช้ามากสิได้แดดน้อยหนึ่งครับ พอเย็นๆมากก็สิเป็นห่มให้ครับ มันก็สิได้ลบน้อยหนึ่ง เพราะว่าผมก็เครื่องนึงก็สิเป็นน้ำนะครับเด้อ นี่ครับ อันนี้ตรงนี้ พอดีห้องล้อมผาแงงครึ่งนี้จะเป็นบกนะครับ ส่วนครึ่งนี้จะเป็นน้ำครับผมนี่น้ำครับ น้ำนะครับเด้อเป็นน้ำเลย แบ่งครึ่งครับ แต่ว่าเขาก็ปล่อยร่วมกันเลยครับผม เดี๋ยวแต่เขาสิไปหากินหม่องไหนครับ ปล่อยเลย ปล่อยแบบธรรมชาติเลย เดี๋ยวเขาบ่ได้ให้อาหารนะครับแล้วเขาสิปล่อยธรรมชาติเลย เขาก็สิให้พวก บางทีก็สิให้เป็นขี้ไก่ครับผม ขี้ไก่ขี้งัวถิ่มไว้ครับ สิบ่ให้หัวอาหารได้แล้วครับเด้อ ปลาคือกันครับปลาเขาก็บ่ได้ให้หัวอาหารนะครับเด้อปลา ที่เขาเลี้ยงไว้โคกหนองนาท่งนาดูนอินดี้เฮาครับผม เฮาก็บ่ได้ให้อาหารครับ บ่ได้ซื้ออาหารเลยครับผม ให้เป็นพวก ขี้งัวขี้ควายนี่แหละครับขี้เป็ดขี้ไก่เฮานี่นะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ ให้อาหารเลย เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ เพราะว่าปลาให้ธรรมชาติเนี่ยมันสิกินมันสิมันครับผม มันสิมันดีครับแต่ว่าพวกปลาให้หัวอาหารมันบ่แซ่บครับมันจืดๆเนาะ ผมก็เลยอยากเลี้ยงเป็นแบบธรรมชาตินะครับ เลี้ยงเป็นธรรมชาติบ้านนอกคอกนาเฮา อันนี้ก็ได้3เขาครับ แถวนี้3แล้วครับเด้อ คอย3ไปมือละไห้2ไห้ครับ ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักครับผม ตัวมีเจ้านายมีลูกน้องครับแล้วเป็นของเจ้าของเองครับผม เมื่อยเท่ากับพักครับ เหนื่อยก็พัก หลบๆอู้ๆครับผม ไปเรื่อยๆครับ อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาครับผม นี่เฮาก็ได้3เขาเรียบร้อยครับ พอดีกบมันก็เริ่มใหญ่ผมก็เลยเฮ็ดเป็นสแลมไว้ให้ครับให้มันอยู่ในหน้าเขาเลยครับผม เฮาก็อยากเลี้ยงหลากหลายนะครับผม หลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างนะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดมันมีอยู่แล้วครับก็เลยเลี้ยงกบ กบกับกบนาเฮานี่แหละครับ มื้อนี้ก็ว่าสิไปสามพุ่นละครับให้เทิงพุ่นละครับมื้อนี้เดี๋ยว ตอนนี้กำลังย้ายกบอยู่ครับย้ายลูกกบหรือว่าย้าย สิว่าลูกอ๊อดก็บ่แม่นแล้วครับเด้อเพราะว่ามันใหญ่แล้ว มันใหญ่แล้วมันก็เป็นลูกกบแล้วครับ เป็นลูกกบ กำลังสิขึ้นป.1นี่แหละครับถ้าเบิ่งแล้วก็ใหญ่เติบแล้ว ย้ายมาไว้ที่มันแบบ ธรรมชาติจักหน่อยหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราคอยให้พวกขี้งัวขี้เป็ดขี้ไก่มาครับ หลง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  อุ้ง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  เร็ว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  จักสีนะครับอยู่บ้านนอกคอกนาเฮา ไปเรื่อยๆครับในกระพัก ทำงานแบบอู้อู้อ้าอ้าครับผม หลบหลบเลี่ยงเลี่ยง เดี๋ยวก็เที่ยงเดี๋ยวก็บ่ายครับผม ขี้ขี้เยี่ยวเยี่ยวครับ เดี๋ยวก็5 โมงเย็นเลิกเวลาเลิกงานอุ้ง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  อิงอิงอิง เดี๋ยวสิไปเอากบกับพอมาปล่อยครับ เดี๋ยวผมสิเอากบกับพอมาปล่อยก่อน เดี๋ยวผมสิขออนุญาตตั้งกล้องก่อนครับโอ้ยอย่าหล่นอีกเด้ ถ้าหล่นอีกแล้วก็โอ้โห แย่นะ แย่จังเลย สิไปกบมาปล่อยก่อนนะครับเด้อเดี๋ยว ผมมาหนึ่งแป๊บหนึ่งครับผม หลงหลงมานี่เร็วหลง เร็ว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  มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับนี่ครับ เอ้ยอย่ามา ขโมยกบหน่อยกันเด้ ซุ่มใช่ไหมเนี่ยฮะ รออยู่ใช่ไหมเนี่ย นี่ ห้ามนะห้ามนะห้ามกินนะ กินแต่บ่อยู่น้ำกันได้เด้ พอดีพอจับมาไว้ครับจับมาไว้ละผมขูได้เอามาปล่อย นี่ครับเบิ่งเลยยังน้ำกันเลย นี่ครับ โดดเลยครับ ปล่อยไปเลยครับผมปล่อยไปเลย คือสิเปียวน้ำพออีกครับ อ๋อลูกหัวก็มีไป ขออนุญาตไปดูหวกก่อนครับหวก หวกหวก นี่ครับเขาก็สิได้ปล่อยอยู่นี่เลยครับผม อยู่ในนาข้าวเลย ครับให้หมุนอยู่แถวนี้แหละครับเดี๋ยวเขาก็สิ นี่ โอ้ ล่าเรื่องเลยครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับผม เอาธรรมชาติเป็นหลัก ดึงธรรมชาติให้อยู่กับเรานานที่สุดนี่ครับเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ เดี๋ยวเสียไปให้พ่อเก็บอีกครับ เมียเอ้ยหลงมา ไปครับ ไปเบิ่งน้ำกัน ไปดูเลยกันครับ let's go let's go ลุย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  ใส่ถังเขียวใหญ่พ่อบ่โดดหรอก ตัวน้อย มันมีแห้งโดดหรอก ใส่ตรงนี้มันทับกันมันตาย นี่ครับ พอกำลังเก็บอยู่ อ๋อมองนี่ครับตายแท้ครับตายแท้แน่นอนนี่มองนี่เลยอยู่สู้มองไกลๆครับ อ๋อนี่ครับ
แค่กระดูกขึ้นสามตัวของมันตาย ไปยังอีก ใหญ่ไปเป็นเป็ดก็ได้ ดูบ่ได้บักใหญ่
นี่ครับกำนี่โอ้โห
เป็นเป็ดก็ได้
ครับ รุ่นนี้ได้ครับรุ่นเดียวกันได้ ตุ๊ก ตุ๊กตุ๊ก เดี๋ยวเราจะไปปล่อยครับ อันนี้คือกบหน้าเลยครับเด้อ กบหน้า กบหน้าครับ เดี๋ยวสิมีสองบ่อครับ บ่อนู่นบ่อนี่ครับ อันนี้พอกำลังเก็บอยู่ โอ้ลมครับลมดี ลมเย็นเย็น ลมดีครับ กะสิฮ้อนเริ่มฮ้อนแล้วครับ แล้วสิไปสามเข่าต่อครับผม พอดีเสียวกบไปปล่อยก่อนครับแล้วก็สิไปสามเข่า อ้าว อะไรวะออกลูกแล้วมะเขือออกลูกแล้วครับ แบบเดียวโอ้เต็มเลย โอ้ พระเจ้าจูดโอ้ยพระเจ้าจอดนี่ โอ้โหออกหลอกเต็มเลย เดี๋ยวผมกะสิไป สามเขาต่อครับผมหรือว่าไปแถม เขาครับ สะพานเฮาก็ ยังอยู่สภาพเก่าครับผม สะพานมิตรภาพไทยลาวเว้ย สะพานมิตรภาพพ่อลูกครับผม สะพาน พ่อขามมาหาลูกลูกขามไปหาพ่อครับ ข้างหลังสิเป็นโคกหนองนาเฮาแล้วครับเด้อคุณครับมอง ไอ้เฮาติดสแลมไว้คุณครับ เดี๋ยวสิไปอัปเดตกุ้งให้เบิ่งจักคลิปอยู่ครับผมกุ้งกับปลาครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เลยเอากบก่อนครับผมย้ายกบไหม ย้ายบ้านให้กบไหมครับผม เอา ลงเอาแล้วไงเอาแล้วไง ว่าแล้วไงเฮ้ยเอา ล่อกบกูละมั้งมึงเนี่ย โอ้โห มาเพิ่งมายังไม่2 วันเลยออกแรงซะแล้วออกฤทธิ์แล้ว ยังไม่ถึง2 วันเลย เอาแล้วไง หาเรื่องแล้วหางานให้กูอีกแล้ว หางานให้กูแล้ว มันจะอยู่ด้วยกันไหมเนี่ย การงานไม่ยอมหานะมึงนี่หาแต่เรื่องให้กูอยู่เรื่อยเลยเนี่ย ถอยมา โอ้บักนี่เว้ย ไปหาขบกบหน่อยเสยวะนี่แม่มึงนี่แม่ อุตส่าห์มาปล่อยไว้ นับกบไว้อยู่เด้ กบหายแล้วมึงแท้เลย เดี๋ยวผมจะไปสามเขาต่อครับผม แล้วกะสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วครับเด้อเพราะว่า เดี๋ยวสิไป เก็บกบซอยพอครับแล้วก็สิไป กินข้าวแล้วก็สิไปสามเขาครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมพบกันคลิปหน้านะครับเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิป ใหม่ๆจากท่งนาดูนอินดี้ ครับผม ไปแล้วเลยครับเด้อ